สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
พวกเราวง SealPillow ครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่รายการ MPP Music Pick and Play นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่
Music Pick and Play อยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
โรงเรียนสอนดนตรียามาฮ่านะครับ สาขาเอ็มโพเรียม ตอนนี้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังเคว้งคว้างอยู่ฮะพิธีกรหายไปไหนก็ไม่รู้คุณอารยา
ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะมาถึงก็อยู่กันสามคนนี่แหละครับ
เอาแล้วมือกีตาร์ของเราอีกสองคนนะ
คุ้นคุ้นเหมือนไปทำ
ไหนว่ามาแล้วไง
ไหนมาแล้วไง
เมื่อกี้คุยก็บอกมาแล้ว แต่ตอนนี้เหลือแค่พวกเรา งั้นพวกเราไปตามหาทุกๆคนกันดีกว่าครับ คุณมกราคุณอารอนนี่นา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนี่คือแบบยึดรายการเลยเหรอ
ก็ไม่เจอใครไม่เจอพิธีกรเลยก็เลย
โอ้ยเขามากันตั้งแต่ตี 5เขามานั่งรอ warm เล่นกันก่อนแล้ว sound check check แล้ว
เหรอฮะ ครับผม
เอายกเก้าอี้เองเลยค่ะ ตามสบาย
เอาดีครับดีครับเอาก็ยิงง่ายๆนี่
เอาล่ะตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมฝันขอยืดรายการคืนนะคะ ขอสวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Music Pick and Play นะคะ เจอกันเป็นประจำทุกคืนวันศุกร์2ทุ่มตรงแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ฝันออกมาโลดแล่นข้างนอกอีกแล้วนะคะ อยู่กับวง SealPillow เราอุตส่าห์ส่งแบบ SealPillow ดีมากดีมากเอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อทุกคนเนี่ยเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว ยังไม่พอชื่อวงนี่คือที่มายังไงคะ SealPillow ใครจะเล่าให้ฟังดีเอ่ย
เฉลิมครับ
เฉลิมแล้วกัน
โอ้โหทุกคนเป็นเอกฉันท์มากค่ะ พี่เฉลิมเชิญค่ะ
ก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราทำเพลงกันแล้วเราก็ยังไม่มีชื่อวงก็เลยแบบว่าโดน แบบให้คิดกันมาอย่างเงี้ยคือแบบแต่ละคนก็คิดนู่นคิดนี่มาแล้วมันก็ชื่อ SealPillow เนี่ยมันเกิดมาจากว่ามันมีเรื่องเล่าก็คือผมเคยจะซื้อหมอนเป็นรูปแมวน้ำอันหนึ่ง <coughs> แล้ว
โอ้ติดคอเลยนะคะ
มันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเขาเรื่องหนึ่ง
เป็นเรื่องซึ้งหรือเปล่า
ตามันตกในไง
<laughs>
แล้วจะให้รุ่นน้องแล้วก็แบบว่าก็เขินไม่
รุ่นน้องหรือเปล่า
รุ่นน้องครับรุ่นน้องทุกวันนี้ก็ยังเป็นรุ่นน้องอยู่นะก็ไม่ให้ก็ไม่กล้าให้แล้วก็เพื่อนๆก็เลยเอามาแซวก็คิดว่าเอ้ยมันน่าจะเอาเป็นชื่อวงได้เพราะมันจะได้เอาไปล้อกันแบบยันแก่ยันเฒ่าอะไรเงี้ย
ยันลูกบวชไปเลย
อืม
ก็เป็นแบบว่าอะไรที่
ใช่ครับ
มันตอกย้ำเราดี
โอ้โห เสียงเริ่มสั่นแล้วค่ะคุณผู้ชมงั้นเราไม่ถามต่อแล้วกันนะคะอ่ะมาถามถึงแนวเพลงกันบ้าง โอ้โหแต่ละเพลงนี่ฝันติดตามนะอีเพลงนี้ไงรองเท้าแตะ
โอ
รองเท้าผ้าใบ้
โอ
โอ้โห้
เพลง เป็นเพลงเปิดตัววงนี้ใครแต่งคะ
ผมแต่งเองครับ
ทำไมคะพี่ให้รองเท้าเขาเขาไม่เอาอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้เป็นออกแนวว่าผมชอบผู้หญิงที่แบบใส่รองเท้าผ้าใบเฉยแบบเพิ่งรู้สึกตัวเองกันว่าเป็นคนชอบแบบว่าชอบผู้หญิงที่แต่งตัวคล้ายผู้ชายอะ
แมนแมนนิดนึง
แต่ว่าดูก็คือเขาเป็นผู้หญิงนะแต่ว่าแมนแมนแล้วรู้สึกว่ามีเสน่ห์ดีก็เลยแต่งเพลงนี้ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ขึ้นมามีโพลารอยด์มีเพลงโอมีอะไรนะหัวปักหัวปั๊ม
ใช่ครับขอเมารักให้หัวปักหัวปั๊ม
โอ้โหทุกเพลงพี่เฉลิมแต่งหมดเลยเหรอคะ
ครับผม
แล้วที่เหลืออยู่ทำไมอะคะ
แต่ง
<laughs> นั่งกันเงียบๆอ๋อ
แต่งดนตรีไงครับอ่า
ก็คือวงเราก็ตามตำแหน่งนะฮะใครรับผิดชอบในส่วนไหนก็รับผิดชอบของตัวเองก็แต่งขึ้นมาเอง
แต่ว่าแนวเพลงเนี่ยสิดูหน้าแต่ละท่านแล้วแนวเพลงมันดูยิ่งแงงยิ่งแงงน่ารักเกินไปหรือเปล่าคะแนวเพลงเขาเรียกว่าอะไรเอาพี่มกรากุมภาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
จริงๆแล้วมันก็อยู่บนพื้นฐานของป๊อปนะฮะเป็นป๊อปธรรมดาแต่ว่า อย่างซิงเกิลแรกของพวกเรารองเท้าผ้าใบเนี่ยมันก็จะมี sound ของ surf music ปนขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ สรุปแล้วก็คือดนตรีป๊อปที่ฟังสบายๆครับ
ก็เป็นเพลงป๊อปฟังสบายๆใช่ไหมคะแต่ว่าความหมายของแต่ละเพลงเนี่ยที่คุณผู้ชมฟังไปเนี่ยมันลึกซึ้งนะ
พวกเรา ครับ
ก็ไม่ได้คิดว่ามันต้องลึกซึ้งแหละเพราะว่าก็แต่งอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไปเจออะไรมาหรือเราอินกับอะไรช่วงนั้นก็แต่งออกมาเลยฮะ ก็
พี่คือส่วนใหญ่แล้วผิดหวังตลอดเลยเหรอคะชีวิต <laughs> ดูแต่ละเพลงแบบผิดหวังหมดเลย
ครับชีวิตก็เป็นอย่างเงี้ยนะ ชีวิตคนเราจะสมหวังอะไรกันมากมาย
พูดถึงการรวมตัวกันดีกว่า เขาจะแซวกันมากเลยว่าคนนี้เนี่ยรุ่นพี่คนนี้รุ่นน้องคนนั้นอย่างนั้นคนนี้ชอบมาสายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มารวมตัวกันยังไงคะความชอบเหมือนกันหรือว่ามันบังเอิญเดินชนไอ้พี่ประกรณ์ใกล้ๆเรา
ได้ฮะก็จริงๆวงเนี่ยเริ่มกัน3คนมีผมมีเฉลิมมีอารอน
เราเจอกันที่ค่ายปรินามิวสิกฮะก็คือน้าเขามีวงเขาก่อนแล้วคือชื่อวงว่า Happy January
เราก็ไปดึงเขามา
อันนี้พี่ปูมที่เป็นเจ้าของ
ค่ะ
ค่ายปรินามก็เลย ก็สนใจเพลงเหมือนกันเขาบอกว่ามันมีอะไรที่มันเขาว่ามันมีจุดยืนดีผมก็ไม่รู้จะยืนได้ไหมทุกวันนี้ยืนไม่ได้
ผมก็ยังงงๆตัวเองอยู่งี้
ไม่รู้พี่เขาคิดอะไรอยู่เขาก็เลยส่งคุณอารยาเนี่ยมาช่วยดูแลอีกทีเพราะคุณอารยาก็คือเป็นแบบทำหน้าที่ในห้องอัดของปรินามอยู่แล้วฮะ
ก็คือสองท่านนี้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นผู้มีอุปการะคุณมาช่วยน้องๆ
ครับมาช่วยไม่งั้นทำเพลงมันไม่เป็นนะ
แต่เราก็เลย
มาเสริมทีมครับใช้คำเลย
คือมันงงตรงที่ทำไมค่ายเขาถึงเอาสามคนนี้เข้ามาคือแต่งเพลงก็ไม่เป็น
จริงๆครับจริงๆครับ
อะไรก็ไม่รู้เลยไม่แน่ใจ
หน้าตาก็ไม่ดีด้วย
ก็ถือว่าเป็นบุพเพอารวาสที่ทำให้พวกเขามีวงเป็น SealPillow ทุกวันนี้นะคะเอาพูดถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพลงหนัก เป็นประมาณไหนคะคล้ายๆกับ 3-4 เพลงที่ผ่านมาหรือเปล่า
ก็ถ้าในส่วนของเนื้อหาก็เพลงนี้จะเป็นเพลงอกหักจริงๆจังๆเพลงอื่นมันจะออกแนวเพ้อๆพูดถึงคนนู้นคนนี้
จริงจังที่สุดแล้วนะ แอบชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เพลงนี้ก็แบบเนื้อหาเป็นอกหักไปเลยแต่ว่าดนตรีเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากทำเพลงที่อกหักแล้วดนตรีแบบ
เศร้า
เศร้าจนทำให้ผู้คนแบบนั่งจมอยู่กับมันผมอยากทำให้แบบดนตรีมันเป็นเมโลดี้ที่แบบค่อนข้างสว่างแล้วก็คนที่ไม่ได้อกหักก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ฟังแล้วอินไปกับมันได้ด้วยแบบด้วยตัวดนตรีอะไรเงี้ย
ล่าสุดขึ้นมาชื่อเพลงว่าหนักนะคะ แต่ลืมแซวนิดนึงว่าได้ข่าวว่ามีงานอดิเรกอยู่หนึ่งท่าน เป็นพิธีกรใช่ไหมวันนี้ทำหน้าที่แทนเลยไหมล่ะทำไมนั่งเงียบอะคะ
จริงก็ไม่ได้เป็นงานอดิเรกนะเขาเรียกงานประจำ
เป็นรายได้หลัก
งานประจำอ๋ออันนั้นประจำก่อนอีกใช่ไหม
<laughs> เขาเรียกงานประจำ นั่นครับใช่จริงๆรายการก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องพูดอะไรมากมายเพราะว่ารายการเน้นแบบว่าทุกคนที่ดูก็จะ
พี่เฉลิมล่ะ
ผมก็ทำรายการทีวีครับตอนนี้
อุ้ยเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังอะ
เบื้องหลังครับเบื้องหน้าไม่ได้
อุ้ยขาดพิธีกรเปล่าอ่ะ
ฮะ
อุ้ยตายแล้วไม่ได้เราอยู่รายการนี้ <laughs> เอาล่ะโอเคนะคะ นี่ก็คือความน่ารักของพวกเขาคือบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นแต่เบื้องหน้าที่โอเคมาถึง one two ที่แล้วก็เล่นดนตรีไปหรือว่าแนวเพลงของพวกเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันไปมีความน่ารักที่ตรงข้ามกับหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เข้ากับหน้าตาไม่ใช่เหรอ
ที่ เอาเข้าใช่ไหมเข้าใช่ไหมเราเถียงนะว่าเข้านะ
โอ้ย
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเขาจะติดตามแบบทางช่องทางการติดต่อพวกเราเนี่ยไปที่ไหนยังไงบ้างคะ
เจอพวกเราบ่อยสุดก็จะเป็นใน Facebook อะฮะ
แฟนเพจก็คือ
แฟนเพจ Facebook
เซลพิโลเลย
ใช่มันก็จะเจอความเคลื่อนไหวต่างๆที่แบบเราเจอรูปสาวอะไรเราก็มาโพสต์
ใช่ เออ
ก็แสดงว่าไปติดตามได้ทุกอย่างเลยความเคลื่อนไหวทุกอย่างไลฟ์สไตล์ทุกอย่างเลยนะคะ
อืม อ่า
ครับ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอัลบั้มได้ค่ะว่าจะอัลบั้มเต็มด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ครับก็พยายามเร่งมือพยายาม <laughs> ทำให้มันเสร็จอยู่อะคิดว่าในปีนี้ไงก็ได้ฟังครับอัลบั้มเต็มเต็มเต็มแน่ๆฮะ
ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือความน่ารักของ SealPillow นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งท้ายวันนี้ก็หมดเวลาของฝันแล้วนะ เดี๋ยวเราส่งท้ายกันด้วย เพลงหนักในแนวของคูสติกกันบ้างนะคะ ใครที่ติดตามอยู่ก็อย่าลืมรายการ Music Pick and Play เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชม เจอกันใหม่ทุกคืนวันศุกร์2ทุ่มตรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปโลดแล่น ไปเจอศิลปินหนุ่มๆที่ไหนเนี่ยต้องติดตามให้ได้ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วกับเพลงหนักแนวคูสติกของ SealPillow สวัสดีค่ะ
ครับ
สิ่งที่คิด ต้องหยุดไว้ ควบคุมตัวเองไม่ให้มากไป จะทำอะไรเมื่อมันสาย เรื่องราวมันควรที่จะง่ายได้ ฉัน ตั้งใจ จะไม่ให้เธอกังวล ฉัน ตั้งใจ แต่ว่ามันก็สับสน ฉันควรหยุดรักเธอในตอนนี้ จะไม่มาเซ้าซี้ให้เธอลำบาก ให้ฟื้นไปกว่านี้ก็คงไม่ไหว ก็เธอมีอีกคนในใจ ฉันควรจะยิ้มให้ความผิดหวัง และจะต้องยับยั้งไม่ให้ใจสั่น เพราะในคราวนี้จะต้องทนไว้ เราจะดีต่อกันใช่ไหม